สวัสดีครับติดตาม อี พี หนึ่งได้เลยนะครับ ที่วังน้ำเขียวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ช่องัพี่อันดาพาเพลินวันนี้ผมพ่อและแม่จะพาครอบครัวปู่ย่ายายป้าแป๋วแม่โอน้องอันดาจะไปทอดกฐิน
บ ดูนี่ครับ
ที่อำเภอวังน้ำเขียวอ่าเดี๋ยวน้องอันดาทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ อ่ะแม่โอ
ค่ะครับ
ส่งส่งไมค์ให้ให้น้องอันดาอยู่เส้นเส้นรังสิตนครนายกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุณหภูมิข้างนอกเป็นไงบ้างฝนตกหรือเปล่าวันนี้
ฝนยังตกอยู่ครับ
ตกมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยวครับตกตลอดทางเลยครับ
โอเค อ่างั้นเดี๋ยวเราขับรถ
ตกเป็นบางครั้งครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราขับรถก่อนนะ
ค่ะ
บรรยากาศช่วงเช้าวันอาทิตย์ ที่วังน้ำเขียว เราอยู่กันที่รีสอร์ท เดิน ดินมาดูดาว ชื่อรีสอร์ทนะครับ ถือว่าอากาศดีมากนะครับช่วงเช้า ตอนนี้ผมว่าน่าประมาณสัก ยี่สิบองศาได้ ด้านหลังก็จะติดภูเขา ด้านหน้าก็จะเป็นเนิน นะครับจะอยู่นี่วิลล่าโซนที่น้องอันดานอน ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ห้องอาหารนะครับแล้วก็จะมีสะพานเชื่อม มายังเฟสสองก็คือเป็นตัวอาคาร นะครับเป็นลักษณะห้อง อยู่ด้านใน โอ้มีปลาคาร์ฟตัวเบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชม นู่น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 ครับนู่น เป็นบ่อปลาคาร์ฟ ตัวใหญ่พอสมควร เดี๋ยวเราจะไปทอดกฐินที่วัด กันต่อจากนี้ไปก็ประมาณสัก สิบห้านาที ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ออกพรรษานะครับก็เราจะมาทำบุญด้วยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมเป็นไงบ้างลูกเมื่อคืนนี้นอนหลับหรือเปล่า
จากที่มีตุ่โด่งครับ
<laughs>
ดูสิตรงนั้นไม่ผูไม้จ้ะครับ
ไหนอ่ะไหนน้องบอกไหนน้องบอกสิ ตรงไหน
ตรงนั้นนะครับเห็นไหมน่ะ
อ๋อ
ม่วงนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่สิครับ
โอ้โหฝนตกทั้งคืนเลย
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้หยุดตกครับ
แล้วเมื่อคืนน้องดานอนหลับหรือเปล่าลูก
นอนหลับสนิทตุดโด่งครับ
อืม
นี่นะครับ
นั่นอะไรลูก
อันตรการหารครับเห็นไหมมันหมุนเพราะว่าลมมัน
อ๋อ
ซัดนะครับ
หนาวหรือเปล่า
หนาวสิครับ
ไม่เห็นหนาวเลยเย็นเย็นแต่แม่จะกันหนาวไป
อืมก็เย็นๆเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อเช้านี้
ไปกินข้าวต่อครับ
เราไปไหนต่อครับ
มามีเช้าหูพี่
แล้วก็พอกินข้าวเสร็จแล้วกลับบ้านเลย
เราไปทอดกฐิน
ทอดกฐินที่วัดวัดต้องแก้วครับ
ที่ ไม่ใช่แล้ว
ไปทอดกฐินที่วังน้ำเขียวครับ
แล้วก็กลับบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
อืม นี่เห็นหมอก ด้านบนเลย
เห็นทะเลหมอกด้วยครับสวยมากๆเลย แม่โอ๋ดูสิอันนั้นมะม่วงหรือเปล่า
ปู่ย่ารอที่
นะครับมะม่วงหรือเปล่านะ
ที่ร้านอาหารแล้ว
มะม่วงหรือแคนตาลูปกันแน่ นะครับมะม่วง ไปเดียวอะไรดีครับ
ลองดูสิลูกมีอะไรมั่งลองมาสำรวจดูก่อน มีอะไรมั่ง
โอ้ครับมีอะไรบ้างอะครับ
โอ้ มาแล้วเอาเอาไอติมไหมครับ
เออไม่ทำไม
ไปดูตรงนู้นมีอะไร
ไปเดี๋ยวก็ไปดู
เนี่ยมีสลัดก็มีเยอะแยะเลยน้องด่าเอาไหม
ไป
หืม
เมื่อคืนเรามานั่งโต๊ะนี้นะคะ
ใช่เหรอตอนนู้นไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้เมื่อคืนเรานั่งตรงนี้ครับ
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
นี่ครับซีเรียลครับ
<laughs> อาหารเช้า เอาปะ
อันฉันนะคะ